กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย กลับมาอยู่กับช่อง Sunshine Power Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกม Brawl Stars วันนี้อาจจะมาเกมแปลกหน่อย เพราะทุกรอบจะเล่น Private Zombie ก็อาจจะอธิบายกันนิดหน่อยสำหรับเกมนี้ ก็วันนี้เราจะมาเล่นกันในโหมดของบาสเกตบอล ก็คล้ายๆบาสเกตบอลแหละ แต่เป็นโหมดของ Brawl Stars เดี๋ยวค่อยไปอธิบายกันในเกม แล้วบอกกฎอีกข้อหนึ่งคือเราจะต้องเปลี่ยนตัวทุกรอบที่เล่น โอเค ไปลุย มาแล้ว ต้องใช้สมาธิในการเล่นนิดหน่อยนะ ว้าว ไม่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 อย่าลงอย่าลง อู้เกือบไปแล้วลงไหมเนี่ยลงไหมไม่ลง ไม่ แย่แล้ว ฟาบอลฟาบอล มากมากมาก นั่นแหละสวยงามเพื่อน เลิศไม่ลง โอ้ได้สามแต้มแน่ หลบได้ โอ้ เดี๋ยวแล้ว ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวฉันให้ มาแล้ว เอ้า โอ้เจ็บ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 ไม่ไม่ เดี๋ยวแล้ว เราต้องรีบตีโต๊ะ นั่นแหละเพื่อนไปเลย นั่นแหละเพื่อน มากนั่นแหละเออไม่ อย่าลงอย่าลง โอเคเพื่อน ไม่ แย่แล้วลงแน่เลย โอ้ไม่
I'm a cool cat.
โอ้มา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 ไม่ยอม ฉันจะไม่ยอมตายเพื่อนไปเลย ถึง โอ้ไม่นะ แพ้ ขนาดทีมเรามีตัวพลังสิบนะเนี่ย อ๋อใช่แล้วลืมบอกไปว่าวันนี้เราจะเล่นกันห้าโหมดด้วยกัน แต่ map เดิม
You crazy?
เราจะเล่นกันห้ารอบ แล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวทุกตา อืม เอาตัวไหนดี บีบี้ก็ได้
Let's play!
ลุย ตอนนี้ก็รอคนก่อน มาเร็วจัง
Batter up!
มาเข้ามา เข้ามา ก็เข้ามา ก็เข้ามา โอ้มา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  ไปเพื่อน บาสไป วันนี้จะเล่นเป็นโก รอเอาไง ฮะเอาไง ฟาดไป ฟาดไปสองที ไม่เข้า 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 โอ้ แย่จัง โอ้ยมาด้วยอ๋อโอ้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  ใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น เออ ฟาดไป นั่นแหละ ลง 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 ไม่ลง รอ รอ รอเข้ามารอเข้ามา รอเข้ามา
Bubble trouble!
ตายไป ต้องใช้พลังแล้ว
Watch it, nerd! Bye bye!
ไม่รอด และตีไป
Batter up!
ไม่ไม่ไม่ต้องรอใช้ก่อน ต้องรอใช้ก่อน โอ้ ไม่นะ แย่แน่
Cool it!
ลง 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 ลงที
Bye bye!
ทำไมมันไม่ลง
Let's play!
ไม่ต้องเข้ามาเลย ไม่ต้องเข้ามาเลย นั่นแหละลงไป
Lego!
นะ เราจะแพ้ไม่ได้ สู้ต่อไป โอ้โอ้เราเราอ๋อใช่เราไร้ damage เราไร้ damage แย่แล้ว ฝากเกลือด้วย มันน่าจะไม่ทันแล้ว
Part of the
เข้าแล้ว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 เข้า
And a miss.
ทัน
The show must go on.
ก็น่าจะแพ้อีกแล้ว เราจะเอาตัวไหนดีเนี่ย เขากวนๆเราหมดเลยอ่ะ
Mister Bat wants to play.
รอบสองแพ้อีกแล้ว รอบสามต้องชนะแล้ว หลังจากนี้ต้องชนะหมด
El Primo!
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่เอาเครื่องไปก่อน
¡Vámonos!
เอาเอฟบีบอลมาก็น่าจะได้ช่วยอยู่นะ ตอนเข้าไปในฐานตอนเกิดใหม่ ฝ่ายหนึ่งพลังสิบแน่นอน ดูก็รู้แล้ว โอ้โหยิงไปเลยชุด ทำไมไม่ลง มันใกล้ขนาดนี้แล้วทำไมมันไม่ลง
Showtime.
นั่นแหละเพื่อนดีมาก เขาไม่จับเครื่องครับ ไป ต้องต้องต้องเออ ไปก่อน ก็จะตาย ไม่นะ เดี๋ยวเลย เดี๋ยวนิดหน่อยตะกี้ อ่าไม่ ไม่ลง
The show must go on.
แป๊บนึงพักเพื่อนก่อน เอาไม่อ๋อเพื่อนตาย ไปก่อน โอ้ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ไหวไหม ไปเร็วอ้า อ้าตาย ไม่รอด อุ้ย เดี๋ยว
Showtime.
โอ้ my god อ่า
Adiós, amigo.
โอ้ my god เพื่อนยื้อไว้ นั่นแหละ ไม่แน่ใจว่าถ้าเวลาหมดเราจะโดนต่อเวลาเหมือน ไม่พูดดีกว่า น่าจะยังไม่ใช่เวลา โอ้โหโอ้โห ตอนนี้เออ ก็ตาย ก็เราตาย ลง นั่นแหละ ไม่ ไม่ ไม่ลง เอ้า ทำไมงั้นน่ะ อ่ารอด ไม่รอดไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ เดี๋ยวแล้ว ตัวเดียวจบแล้วทำไมพุ่งมาใช้พลัง ทำไมพุ่งมาใช้พลัง ไอ้นะ แพ้อีกแล้ว รอบนี้อาจจะ ดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เพราะว่า ไม่ไม่เคยเล่นแมตช์นี้เหมือนกันเพิ่งเข้ามาใหม่ อาจจะเล่นผิดๆไปมั่งเพราะไม่รู้ต้องใช้ตัวอะไร ก็สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ยังไม่ได้ ตอนนี้มีตัวละครทั้งหมดสามสิบสามตัว เอาเป็น อัน ตัวนี้ก็ได้ ไป อาจจะไม่เหมือน Plants วี เอส Zombies ที่ตรงที่เราไม่ได้เริ่มเล่นตั้งแต่แรกแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ไป โอ้โห โอ้โห ออกมารับนายเพื่อนทำไมออกมารับนายเพื่อนทำไม ออกมารับนายเพื่อนทำไม เอ้ยได้คะแนนแล้ว ตอนนี้เราต้องเก็บอันติ เพื่ออันนี้ก่อน ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับพลังวิเศษ เอาเรียกไปไหนเนี่ย เอาแล้วก็แตกไปเลย ไม่นะทำไมกัน โอ้เพื่อนได้คะแนนรัวๆเลยดีมากเพื่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้เราลากได้ไหม ไม่นะอ้าวไม่ทันใช้เลยแตกแล้ว โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรือไม่ได้ โอ้ไม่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 โอ้ไม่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  ไม่ลงอ่ะทำไมกัน แล้วเพื่อนก็จะเก็บหมดเลย เพื่อนทำอะไร สามคะแนนไม่ลง ปึ๊บไม่ลงไม่ลงห่ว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 ง เรียบร้อยโอเค ลูกบาสมาลูกบาสมาลูกบาสไม่ลง ลงไหมไม่ลง ไม่ลงอีกอู้เรือจะหมดแล้ว ตายแล้ว ไม่โดนอีก อืมนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห โอ้ มามาไม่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 
Yeah.
ป๊บ ไม่ได้ โอ้ ใช้อันติในฝั่งของเราเหรอ ก็ไม่ได้อ่านเหมือนกันว่าต้องใช้ยังไง เอาเลยเพื่อนชุด ลงไหม ไม่ลง โอ้โห นั่นแหละ อย่างน้อยก็ชนะตานึง ต่อไปเป็นแมตช์สุดท้ายแล้ว วันนี้เราก็เออ เป็นการ วันนี้เราก็เป็นการเอ่อ แพ้ไปสามตา แล้วก็ชนะแค่หนึ่ง ไปดูอีกรอบกันดีกว่า อืม อีกรอบหนึ่งเอาเป็น แจ็ค กี้ ก็ได้
How do you like them apples? Time to go to work.
เอาเลย แล้วก็ลุย ไป
I'll fix this situation.
I'm gonna find you.
โอ้
Seriously?
พุ่งเข้าไปไม่ไหวแฮะ
This.
เพื่อนออกมาสิ ไม่ ไม่ เลยเสียแต้มฟรี ทำไมเพื่อนไม่ออกมา
Crime does pay.
สวย สวยงามมาก
What the was that?
เพื่อน
Showtime.
เพื่อนจะเอางี้ใช่ไหม ได้
Moron!
ได้เลย
Stick it in your... I'll fix this situation. Moron! Seriously? This.
I'm gonna find you.
อืม และ
Out of my way, jabroni! Why I oughta.
โอ้เพิ่มชุดลง ไม่ลงอ่ะ ไม่ยอมลงอ่ะ
And, and, and also...
I'm gonna find you.
Why I oughta.
ไม่พ่อ
Stick it in your...
ตาย
I'll fix this situation.
I'm gonna find you.
อืม เอาเพื่อน
Stick a in your
โอ้ยทำไมเล่นกันอย่างนั้นล่ะ
I'll fix this situation.
ได้อยากเล่นแรงใช่ไหมฮึอีกฝ่ายนึงอะฮึ
Dirty.
อีกฝ่ายนึงอยากเล่นแรงใช่ไหมฮึ
Seriously? This.
นั่นแหละ
Out of my way, jabroni.
ลงไหมไม่ลงโอเค เพื่อนไปเลย
Seriously? This.
ไม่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  เพื่อนนายต้องชูให้ลงไม่น่าจะทันแล้วแหละ
Jabroni.
ไม่นะเราแพ้แมตช์นี้ นั่นก็หมายความว่าวันนี้เรา ชนะแค่หนึ่งครั้งเองในการเล่นห้าครั้ง อ๋อไม่เป็นไร วันตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Sunshine Power Channel ด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย